บอยปกรณ์เข้าพิธีอุปสมบทเรียบง่าย ครอบครัวเพื่อนสนิทร่วมอนุโมทนาบุญ
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
บอยปกรณ์เข้าพิธีอุปสมบทเรียบง่าย ครอบครัวเพื่อนสนิทร่วมอนุโมทนาบุญ เพิ่งออกมายอมรับว่าอยากแต่งงานสร้างครอบครัวแล้ว สำหรับพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ ซึ่งยินดีรอให้แฟนสาวเฟย์ พรปวีณ์นั้นพร้อมก่อน ไม่ได้เร่งกดดันฝ่ายหญิงแต่อย่างใด อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ บอยปกรณ์ซุ่มเงียบได้ฤกษ์ดีเข้าพิธีอุปสมบทตามความตั้งใจวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา เพื่อทดแทนบุญคุณแก่บุพการี ที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร ซึ่งได้รับฉายาทางธรรมว่า กตปุญโญ แปลว่าผู้มีบุญอันได้กระทำแล้ว โดยมีครอบครัวผู้บริหารช่องสาม ผู้จัดละคร แก๊งเพื่อนสนิท และเฟย์ พรปวีณ์ แฟนสาว ทางมาร่วมอนุโมทนาบุญกันคับคั่ง ซึ่งในอินสตาแกรมส่วนตัว หน่องธนา กับพัฒน์ชันบริรักษ์ น้องชายทั้งสองคน ได้โพสต์ภาพบรรยากาศครอบครัวมี คุณแม่งามทิพย์และน้องวันใหม่มาร่วมทำพิธีปลงผมนาคอย่างอบอุ่นพร้อมหน้า ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์อนุโมทนากับพระบอยด้วยอย่างล้นหลามจ้า ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ